ต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์บุญเลิศบุญทาทองเนาะครับเนาะบุญเลิศบุญทาทอง ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเฟซมาเนาะครับเนาะลงเฟซมาคุณ เฮโลก็ทักทายเนาะครับเนาะกับน้องมี ขยันเนาะครับเนาะ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจทำไม่ขยันนี่ก็เหรียญจะไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะครับเนาะจะขยับเป็นเซนเนาะจะขยับเป็นเซนเนาะก็คลื่นสัญญาณก็จะไม่ค่อยดี เป็นบางทีบางครั้งเนาะครับเนาะ เพราะว่าอากาศครึ้มๆเนาะอากาศครึ้มๆครึ้มฝนลงเนาะครับเนาะก็จะได้ขอ ลาเพื่อนๆเนาะครับเนาะจะได้ขอลาเพื่อนๆลงเวทีนะครับเด้อสำหรับวันนี้เนาะครับเนาะก็ขอบคุณเพื่อน เสียงดังฟังชัดไหมเนาะครับเนาะเสียงดังฟังชัดไหมเนาะนี่ หรือว่าเป็น คือคือก็เข้าใจอยู่สำหรับคนทำงานนะครับเนาะ ก็จะไม่ค่อยมีเวลานะครับเนาะพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆเท่าไหร่นะครับเนาะเพราะว่า ก็กำลังแต่รอบที่สามนี่ก็ขึ้นมาบอกอยู่นะครับเนาะว่าถ้าเรา มีประสิทธิภาพเนาะ ถ้าโบนัสมีประเยอะเลย กลัวโดนจับอยู่จับอ๋อ <laughs> น้องมีบอกวันนี้ เขาน่าจะตก ทุกพื้นที่นะครับเนาะน่าจะตกทุกพื้นที่ ถ้าฝนฟ้ามาก็ให้หาสถานที่หลบนะครับเนาะแต่อย่าไปหลบใต้ต้นไม้เด้อครับเด้อเพราะว่าฟ้าแรงนะครับเนาะปีนี้ เหรียญไม่วิ่งนี่ เดือนแรกนะครับเนาะเดือนแรกผมก็ไม่เข้าใจก็ ก็อาชีพนะครับเนาะอาชีพการ ค้าขายนะครับเนาะถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้งหรือว่า ภาพนิ่งเยอะๆแล้วก็ มันมันจะ เกี่ยวกับที่ว่ามีไลฟ์สดนะครับเนาะ มีกับเพื่อนๆนะครับเนาะยังมาเปิดบ้านพูดคุยกับเพื่อนๆอยู่ เนาะทักทายกันเวลาสิบโมงเช้านะครับ พูดคุยทักทายจัดเนาะ ฝนตกแล้วก็แดดร้อนจัด ก็ อุณหภูมินะครับเนาะปรับเปลี่ยนเมื่อวานไม่ตกจ้าวันวันนี้ตกหรือเปล่าเนาะวันนี้ตกไหมเนาะน้องมี <coughs> ก็น่าจะตกทั่วถึงเนาะครับเนาะสำหรับฝนวันนี้เนาะ อากาศเพื่อนเห็นเนาะครับเนาะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้หรือว่ากดคอมเมนต์ให้นะครับเนาะก็จะได้ ได้ยอดวิวนะครับเนาะได้ยอดวิว ยินดีต้อนรับเพื่อนๆครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน ช่วงนี้ก็อากาศเย็นๆนะครับเนาะ ก็ดูแลสุข อากาศก็เย็นชื่นฉ่ำนะครับเนาะอากาศเย็นชื่นฉ่ำ ยังมาพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆอยู่เนาะครับเนาะยังไม่ผ่านเนาะครับเนาะยังไม่ผ่านการตั้งค่าแต่โฆษณานี้วิ่งดีทุกคนทุกท่านนะครับเนาะช่วงนี้ คุณโพสต์ไปตามปกตินะครับเนาะข้อความ อะไรก็ไม่ได้โพสต์เนาะ ข้อความอะไรก็ไม่ได้โพสต์ก็เลย เดือนทั้งเดือนก็ได้ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ประมาณนี้เนาะ ยินดีต้อนรับอยู่ด้วยครับเออยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนทุกกำลังใจนะครับเนาะทุกคนทุกกำลังใจเรียบร้อยก่อนเนาะ <coughs> ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับเนาะ รอรอการยืนยันเสร็จแล้วเนาะคุณของขวัญเด็กดีนะครับเนาะไป ให้กำลังใจอยู่เมื่อเช้านะครับเนาะ คุณเคโลก็มาส่งกำลังใจค่ะนะครับเนาะขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ว่าเราก็ยังใกล้จะสำเร็จแล้วก็ให้ขยันกันเนาะครับเนาะให้ขยันกัน ถึงดีนะครับเนาะถ้าออกข้างนอกนี่จะใช้เน็ตไม่ได้ ผมจะใช้ได้แต่ ในบ้านนะครับเนาะ Wi-Fi เคยนะครับเนาะสิบโมงเช้าไปเนาะครับเนาะแต่วันนี้ก็มาเกินเวลาหน่อยนะครับเนาะวันนี้ ฝนตกนะครับเนาะฝนตก <coughs> วันนี้ ก็น่าจะตก ทุกพื้นที่นะครับเนาะน่าจะตกทุกพื้นที่ ให้เพื่อนๆนะครับเนาะเพื่อนๆสำหรับโบนัสนี่จะวิ่งดีนะครับเนาะก็ให้เพื่อนๆทำขยันขยันเอานะครับเนาะ ขยันลงเนาะก็คลื่นสัญญาณก็จะไม่ค่อยดี เป็นบางทีบางครั้งนะครับเนาะเพราะว่าอากาศครึ้มๆเนาะอากาศครึ้มๆครึ้มฝน ก็อาชีพนะครับเนาะอาชีพการ ค้าขายนะครับเนาะถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้งหรือว่า วันวันหนึ่งก็ได้ไม่กี่เซนนะครับเนาะได้ไม่กี่เซน <coughs> คุณวันดีก็ขอตัว <coughs> คุณเคโลก็สวัสดีค่ะคุณบุญเลิศนะครับเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ <laughs> ได้ยินดีต้อน คุณเคโลได้ทำงานไหมเนาะวันนี้ได้ไปทำงานหรือเปล่านะครับเนาะ หรือว่าอยู่บ้าน ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านครับผม เฟซมาเนาะครับเนาะลงเฟซมาคุณ เฮโลก็ทักทายเนาะครับเนาะกับน้องมี ฟ้าแรงเนาะครับเนาะเพื่อนๆ ฟ้าแรงมากเลยเนาะครับเนาะเพื่อนๆผมก็จะ นี่ฝนฝนกักเนาะครับเนาะ สัญญาณดีหรือเปล่าเนาะครับเนาะ เพราะว่า ใช้เน็ตเน็ตบ้านเนาะครับเนาะบางทีก็ ฟ้าฝนตกเนาะครับดีเนาะครับเนาะถ้าออกข้างนอกนี่จะใช้เน็ตไม่ได้ ผมจะใช้ได้แต่ ในบ้านเนาะครับเนาะ ไวไฟ เสียงดังฟังชัดไหมเนาะครับเนาะเสียงดังฟังชัดไหมเนาะนี่ หรือว่าเป็น คือคือก็ ที่ไหนก็ ฟ้าครึ้มๆกันอยู่ทุกพื้นที่เนาะครับเนาะสำหรับเมื่อเช้าเพื่อนๆได้ ลงท่านเนาะครับเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจให้ พลังบวกกันเนาะครับเนาะให้พลังบวก ด้วยเทปูนอยู่ครับผมครับผมเข้าใจนะครับเนาะเข้าใจสำหรับคนทำงานเนาะ ก็เข้าใจครับผม ก็ไม่เป็นไรเนาะนั่งรอลูกค้ากว่าลูกค้าจะมานะครับเนาะฝนตกลูกค้าก็ไม่มา <coughs> ทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านครับผม สำหรับลูกค้านี่ก็จะจะไม่เดินเนาะครับเนาะเพราะว่าฝนตกเขาเปียกเนาะเขาเปียกเขาก็จะไม่เดินนะครับเนาะไม่ค่อยเดิน <coughs> คุณเคโลก็สวัสดีค่ะคุณบุญเลิศนะครับเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับได้ยินดีต้อนรับก็จะแจ้งมาทางกระดิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะสำหรับโบนัสประสิทธิภาพก็น่าน่าจะได้เป็นรอบที่สามนะครับ แล้วก็ สุขภาพร่างกายเราจะปรับเปลี่ยนอุณหภูมิไม่ทันนะครับเนาะก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะเดือนเรา โดนอะไรนะโดนล่า โดนละโดนล่า ช่วงนี้ก็ กำลังเทปูนอยู่เนาะน่าจะเทปูนอยู่เพราะว่า <coughs> มาถึงทุกวันนี้เนาะครับเนาะ ก็ยินดี นะครับเด้อเพื่อนๆยินดีเนาะ การเปลี่ยนแปลง ผมเห็นใครเนาะเข้ามาแวบๆเมื่อกี้อ๋อคุณปรมิตรสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับเนาะครีเอเตอร์ ยินดีต้อนรับนะครับเด้อครีเอเตอร์ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นครีเอเตอร์หรือว่าไม่เดือนเรา โดนอะไรนะโดนล่า โดนละโดนล่า แต่ก็ยังรอตรวจสอบอยู่นะครับเนาะรอตรวจสอบอยู่ <coughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านไม่สำเร็จเนาะครับเนาะก็จะได้มีกำลังแรงใจเนาะเห็นโคเข้าก็จะได้มีพลังนะครับเนาะจะได้มีพลังบวกเพิ่มขึ้นเนาะครับเนาะเพราะว่าของผมนี่ขึ้นขึ้นมาก่อนแล้วนะครับเนาะว่า โบนัสประสิทธิภาพเนาะครับเนาะถ้าคุณมีประสิทธิ <coughs> วันนี้ก็ อากาศเย็นเนาะครับเนาะฝนตกฝนตก เย็นชุ่มฉ่ำนะครับเนาะไว้อีกห้าวันนะครับเนาะจะหมด จะหมดรอบสองนะครับเนาะจะสิ้นเดือน สำหรับโบนัสรอบที่สองนะครับเรานี่แหละ ช่วยกันสร้างยอดวิวเนาะครับเนาะใช่ใช่เนาะครับเนาะคุณปรมิตรเนาะก็มีแต่เพื่อนๆนี่แหละเนาะครับเนาะที่ทุกท่าน ก็มาเปิดบ้านเหมือนเช่นเคยเนาะครับเนาะเปิดบ้านเหมือนเช่นเคย ทุกวันและเวลาเดียวกันนี่เนาะครับเนาะทุกวันและเวลาเดียวนี่ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ก็ไปหาคอนเทนต์มาเนาะครับเนาะเมื่อกี้นี่ก็เลย เลยได้มาเปิดบ้านเนาะ ไปหาคลิปเนาะครับเนาะ ให้เพื่อนๆเนาะครับเนาะเพื่อนๆสำหรับโบนัสนี่จะวิ่งดีเนาะครับเนาะก็ให้เพื่อนๆทำขยันขยันเอาเนาะครับเนาะ ขยันลงเข้าใจอยู่สำหรับคนทำงานเนาะครับเนาะ